สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึง เรื่องพ่อแบมกันนะคะ ซึ่งพ่อแบมนั้นก็ได้มีการออกมาไลฟ์สด ลงในช่อง YouTube ของพ่อแบม เป็นวันแรก จากประเด็นนี้นั้น ทางด้าน ฝั่งของ เอฟ ซี ทนายได้มีการโพสต์ข้อความ ถึงพ่อแบมจากการที่พ่อแบมนั้นได้มีการไลฟ์สด ซึ่งพ่อแบมนั้นก็ได้เป็นพยานปากเอกในคดีของน้องชมพู่ ทางฝั่งของแม่น้องชมพู่โดยพ่อแบม คือพยานปากเอกในคดีน้องชมพู่ โดยฝั่งทีมทนายก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ดูจากการโพสต์นั้น เหมือนกับมีอะไรแอบแฝง เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ โดยโพสต์ถึงพ่อแบมในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงาน ของทนายโดยบอกว่า ยินดีกับพ่อแบมนะคะ ที่ไลฟ์สดได้แล้ว มีคนดูเยอะพอสมควร เห็นพ่อแบมพูดถึงคนที่จะถามค้าน หน้าบัลลังก์ว่าพ่อแบมเตรียมตัว มาดีแล้ว รู้ว่าเขาจะถามหรือไม่ถามอะไร เอาจริงๆ ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกค่ะ หน้าบัลลังก์เตรียมแค่ความจริงก็พอ อย่าเหมือน บางตอน ที่ไปคัดค้านการประกันตัว ตอนนั้นเตรียมไปทุกอย่างยกเว้นความจริง ว่าไม่เคยโดนข่มขู่ ขึ้นศาลงวดต่อไป พ่อแบมเตรียมความจริง ไปรับรองใครจะถามอะไร พ่อแบมย่อมตอบได้ ตอบได้หมดจริงไหมคะ ลอง sample คำถามง่ายๆก่อนนะคะ ที่พ่อแบมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่องอมรินทร์ว่า วันนั้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอน เก้านาฬิกาสิบห้านาที เจอชัยพล ในสวนยางหน้าบ้าน แล้วคุยกับชัยพลเกี่ยวกับข่าวใหญ่ในหมู่บ้าน เรื่องที่น้องชมพู่ได้หายตัวไป พ่อแบมยืนยันหรือไม่ว่าใครเป็นคนเริ่มคุย แล้วรู้จากไหน ถ้ายืนยันในตรงนั้น แต่ว่ายืนยันว่า เก้านาฬิกาสิบห้านาที ชมพู่หายไปแล้วอย่างแน่นอน ถึงเป็นข่าวใหญ่เตรียมความจริงไว้ ตอบคำถามเหล่านี้ก็พอแล้วค่ะ ระวังจำเลยจะหลุดเพราะพยานโจทก์ ให้การเป็นประโยชน์แก่จำเลยนะคะ อันนี้แหละที่จะต้องซ้อมดีๆ เอาไงดีวะ ปากเดียวบอกเจอในสวนยาง หน้าบ้านตอนเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที แต่สี่ห้าปากบอกเวลานั้นอยู่บนเขา เอาดีๆค่ะ เคลียร์กันดีๆ ไร้บ่อยๆ เดี๋ยวความจริงก็ทยอยออกมาเอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้พ่อแบมได้รับแรงกระแทก จากกลุ่ม เอฟ ซี ของทีมงานทนาย ของฝั่งของนายชัยพลกันนะคะ เพราะหลังจากนี้ไม่รู้ว่า ทางฝั่งโน้นจะเล่นงานอะไรกันกับพ่อแบม แต่ยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแบมนะคะ สู้เพื่อความยุติธรรมให้กับเด็กอายุแค่สามขวบ ที่ถูกพรากจากอกของพ่อแม่ ขอให้พ่อแบมสู้ๆ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแบมนะคะ และยังไม่พอแค่นี้นะคะ หลังจากหัวโจกของ เอฟ ซี ของฝั่งทนาย ได้มีการโพสต์ข้อความลงไป หัวโจกที่สองยังได้มีการโพสต์ต่อ ซึ่งเป็นผู้ชายโพสต์จากหัวโจก คนนี้ได้มีการโพสต์ถึงพ่อแบมว่า พ่อบอใบไม้แห่งหมู่บ้านกกอก ไร้เพื่อสร้างรายได้ก็ไร้ไป แต่อย่าริอาจไร้ท้าทาย ทนายสามซ่า จำวันคัดค้านการประกันตัวได้ไหม พ่อไม่เก่งเลย มือเท้าสั่น คนที่คุณตามตูดอยู่ มันคือไอ้ตัวตบทรัพย์ มันไม่เคยชนะคดีทนายสามซ่า เลยพนา ซึ่งคนได้โพสต์ให้พ่อแบม คนสุดท้ายนี้ ซึ่งเราได้เห็นว่า ทางด้านเพจ มะม่วงกวน เคยได้โพสต์ถึงคนคนนี้เสมอมา และได้มีการแชร์ตลอดถึงพฤติกรรมบุคคลคนนี้ โดยล่าสุดนั้นมะม่วงกวนก็ไม่ปล่อย โดยได้มีการแฉ ถึงคนคนนี้ที่ว่า ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเหวี่ยงมาทางนี้เหรอคะ นิสัยชอบโกหกจนติดเป็นนิสัย ไม่เคยเปลี่ยนไปยืมเงิน เอฟ ซี แถวหมู่บ้านกกอก ที่ตัวเองเคยเหยียดรังเกียจเขา ด่าเขาแล้ว ยังให้คนที่เขายืมเงิน กางบัญชีเขาเองเนี่ยนะ บ้านไหนประเทศไหนเขาทำกันคะ คงมีแต่บ้านนายทรพีนี้เท่านั้น แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการกางบัญชีคนอื่น ฮ่าฮ่าฮ่าแต่บัญชีตัวเองไม่กาง อย่างว่าจะเอาอะไรกับมิจฉาชีพ หลอกว่าพ่อตายแม่ตายแบบนี้ โดนแหกว่าไปเอาเงิน ห้าพัน บาทของเขาจริงๆ ตอนมาสาธยายในเพจม่วงพูดจาเรียบร้อย บอกเป็นความผิดของผมเอง ผมขอออกจากเป็นแอดมินทำให้ทนายเสื่อมเสีย แต่ในกลุ่มตัวเองมีคนบอกเหตุผลส่วนตัวบ้าง โดนโทษแบนจาก เอฟ ซี บ้าง แล้ววันนี้มาเห่าเปง บอกเจอกันที่สน.ตรงไหนดี ไบโพรากินหัวเหรอ แถมบอกใครจะมาใช้แทน บ้าเหรอตัวเอง ตัวเองยืมเงิน ถามหาใครจะใช้แทน เงินตัวเองควักบ้าง ไม่ใช่มีปัญหาที มุดกระโปรงให้ป้าหลัน ออกหน้ารบ ม่วงว่า เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนดีหรือเปล่า ว่าจะเอาอะไรกิน ไม่ให้ไปหยิบยืมเงินของคนอื่น หยุดโกงเงินคนอื่น หยุดโกหกว่าพ่อแม่ตาย มาอ้างคดีเก่าๆยังไม่จบเลย และก็ไม่เคลียร์เลย สร้างความเดือดร้อน ให้กับคนอื่น ยอมใจกับพวกที่คบบุคคลคนนี้ เป็นเพื่อนจริงๆ คบไปทำให้ตัวเอง ยิ่งดูดั่งพร้อย เพราะมันคือมิจฉาชีพทำให้ตัวเอง แปะเปื้อนไปด้วย คนแบบนี้ยอมตัดออกจากวงจรชีวิต จะทำให้ชีวิตคุณดูสูงขึ้น หรืออาจจะเป็นพวกเดียวกัน เลยอยู่ด้วยกันอยู่กันได้ใครจะรู้